Hello สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูโอในรายวิชา ภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับคลิปที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ article ไปแล้วนะคะ รู้จักวิธีการใช้ แล้วก็รู้จักตัวอย่างไปแล้ว วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ subject pronoun subject pronoun คืออะไร เดี๋ยวเราไปทราบพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก่อนที่เรานะคะจะไปรู้จักตัว subject pronoun เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆรู้จักตัวนี้ก่อนค่ะ ก็คือ pronoun pronoun ก็คือคำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามเมื่อมีการกล่าวถึงซ้ำ สำหรับ subject pronoun จะเป็นสรรพนามชนิดหนึ่งค่ะ ที่ใช้แทนนามในตำแหน่งประธานของประโยค ซึ่ง subject pronoun จะอยู่หน้าคำกริยาแท้นะคะ เอ แล้วประธานของประโยคอยู่ส่วนไหนของประโยคนะ subject pronoun เขาจะไปแทนตำแหน่งของประธาน เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของประโยคกันค่ะเด็กๆ โครงสร้างของประโยคจะประกอบไปด้วย subject ก็คือประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ตามด้วยคำกริยาก็คือ verb ตามด้วย object กรรมค่ะ ตัว subject pronoun จะไปแทนตำแหน่งของ subject ตัวนี้นั่นเอง subject pronoun ได้แก่ I you we they he she it I แปลว่าฉัน You แปลว่าคุณ We แปลว่าพวกเรา They แปลว่าพวกเขา He แปลว่าเขาผู้ชาย She แปลว่าเขาผู้หญิง It แปลว่ามัน หมายถึงสัตว์ พืช หรือสิ่งของหนึ่งสิ่ง Subject pronoun ตัวแรกค่ะ ก็คือ I ที่แปลว่าฉันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I am a girl. I am a girl.
ฉันเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ซึ่ง subject pronoun ก็จะอยู่ตำแหน่งของประธานของประโยคนะคะ ตัวอย่างที่สองกันค่ะ I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียนค่ะ ซึ่ง subject pronoun ก็คือ I นั่นเอง ประธานของประโยคค่ะ ซึ่ง I ตัวนี้นะคะจะใช้กับ verb ที่เป็น am เท่านั้นค่ะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ Subject pronoun ตัวต่อมาคือ you ค่ะ ที่แปลว่า คุณ ตัวอย่างประโยควันนี้ครูโอยกมาสองตัวอย่างค่ะ ตัวแรก You are a doctor. ตัวที่สอง You are a teacher. ความหมายตัวแรกค่ะ คุณเป็นหมอ ความหมายตัวที่สอง คุณเป็นครู Subject pronoun ก็คือ you ค่ะ
Subject pronoun we แปลว่าพวกเราค่ะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งบวกกับตัวเรานะคะ ตัวอย่างประโยค We are friends. พวกเราเป็นเพื่อนกัน ตัวอย่างเพิ่มเติม Jane and I are happy. นักเรียนสังเกตว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งก็คือ Jane และมี I ที่แปลว่าฉันนะคะ เปลี่ยน subject pronoun ได้ว่า We are happy. We are happy.
Subject pronoun ตัวต่อมาคือ they ค่ะ หมายถึงพวกเขา จะเป็นคนหลายคน สัตว์หลายตัว หรือสิ่งของหลายสิ่งก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค They are animals. พวกเขาเป็นสัตว์ Subject pronoun ได้แก่ they ค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยคนะคะ Those monkeys are cute. Those monkeys are cute. Subject pronoun ของประโยคนี้คือ they ค่ะ They ใช้แทน those monkeys นั่นเองค่ะ สำหรับ those monkeys นะคะ เราจะใช้ subject pronoun เป็น they เพราะว่า those monkeys นะคะจะเป็นลิงหลายตัวอยู่ตรงโน้น monkeys มีการเติม s นะคะ จึงเป็นพหูพจน์ ดังนั้น subject pronoun ของเราจึงใช้ they นั่นเองค่ะ
Subject pronoun ตัวต่อมา he เขาผู้ชาย ตัวอย่างประโยค He is a boy. เขาเป็นเด็กผู้ชาย He เป็น subject pronoun ของประโยคค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม John is a good boy. Subject pronoun จะเปลี่ยนไปเป็น He is a good boy เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ Subject pronoun she เขาผู้หญิง ตัวอย่างประโยค She is a girl. เขาเป็นเด็กผู้หญิง She เป็น subject pronoun ของประโยค ตัวอย่างเพิ่มเติม Lisa is a good girl เปลี่ยน subject pronoun เป็น she is a good girl ค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงนั่นเอง สำหรับ subject pronoun ตัวต่อมาก็คือ it มันหมายถึง สัตว์ พืช หรือสิ่งของหนึ่งสิ่งค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมประโยค It is a flower มันคือดอกไม้ It เป็น subject pronoun ของประโยค ตัวอย่างเพิ่มเติม This book is thick เปลี่ยน subject pronoun ได้ว่า It is thick.
หลังจากที่เรานะคะได้ทราบ subject pronoun ครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันว่าเด็กๆจะสามารถเปลี่ยนประธานของประโยคนะคะ ไปใช้เป็น subject pronoun ได้ถูกต้องหรือเปล่า ตัวแรกค่ะ Mary is a good girl. Mary is a good girl. เด็กๆสามารถเปลี่ยนประธานของประโยคได้ว่ายังไงคะ เก่งมากค่ะ จะเปลี่ยนได้ว่า she is a good girl. She is a good girl. ข้อต่อมาค่ะ This cat is very fat. This cat is very fat. เราจะสามารถเปลี่ยน this cat ตัวนี้ได้ว่ายังไงคะ ถูกต้องค่ะ It is very fat. It is very fat. ข้อสุดท้ายค่ะ Mick and Jane are good students. Mick and Jane are good students. จะเปลี่ยนเป็น subject pronoun ได้ว่ายังไงเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ จะเปลี่ยนได้ว่า They are good students. They are good students. เดี๋ยวเรามาฝึกเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยค่ะ ต่อมาข้อแรกค่ะ Tom is a good boy. Tom is a good boy. เราจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงดีคะ เก่งมากค่ะ เปลี่ยนทอมเป็น he นั่นเอง เพราะว่าเป็นผู้ชายนะคะ He is a good boy. He is a good boy. ตัวต่อมา The cow is in the field. The cow is in the field. จะเปลี่ยนได้ว่ายังไงเอ่ย ถูกต้องค่ะ It is in the field. It is in the field. ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ My father and I are happy. My father and I are happy. เปลี่ยนได้ว่ายังไงนะ เก่งมากๆเลยค่ะ จะเป็น We are happy. We are happy. เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ Subject pronoun เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนตำแหน่งของประธานในประโยคค่ะ ซึ่ง subject pronoun ก็จะอยู่หน้าคำกริยาแท้นะคะ ประโยคจะประกอบไปด้วย subject ตามด้วย verb ตามด้วย object ตัว subject pronoun นะคะ จะแทนตำแหน่งของประธานก็คือ subject ค่ะ Subject pronoun ก็จะประกอบไปด้วย I you we they he she it นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆก็ได้ทราบตัวอย่างไปแล้ว ครูโอหวังว่าเด็กๆจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูโอมีการบ้านเล็กน้อยให้เด็กๆได้ทำค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรม ชื่อไฟล์ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ หากนักเรียนไม่สะดวกปริ้นสามารถเขียนลงในสมุดหรือกระดาษที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ถ่ายภาพหน้าใบกิจกรรม ส่งในช่องส่งการบ้านใน e-learning ค่ะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัย เช่นเคย นักเรียนสามารถติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ